คนด้วยกันคนนี้ก็บอกว่าเป็นคู่หูผูใจเขาอาจารย์โตกันเลยใช่ตกใจทีไราต้องอะไรแหกสงสัยใช่ติดกแล้วก็ดูด้วยกันแล้วครอบครัวเนี่ยคอยไปอ่านในทวิตเตอร์อ่านในพันนทีมเขาก็บอกว่าแบบมาครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันเพราะว่าชอบดูแลกัน ทนะี่งาในบ้างคะกับบทคามเรื่องนี้คู่กันตัดสิร์เลยก็วันก่อนผมไปค่อยเขไปครับไปไปงานคอนเสิ์เซนต์ูีเดินีไปงานงทีเซนต์ด้วนยใช่ครับวใหญ่เลยใช่แล้วก็อ่ขผมอยู่บนเวทีเผมเบอกถามว่าใครที่ดูกระสุงละครยกมือขึ้นหน่อยแล้วก็แบบยกกันเรียบครก็แล้แต่ว่าเ็ตกอดีีจนที่แบบ ค่ะไม่มีออกไปโซโล่นี่คนเรียกแมนชานนอนใช่ครับช่วงนี้จะเรียกว่าแมนชานอนแต่ชื่อจริงไปแล้วเนาะแมนชานอนช่ไหคะแมนชานอนต่มีหลังจากนี้ค่ะพี่จะอยู่รูน่ะอีกอีกวันนี้ปิดอะไรเขาส่งไปที่ที่ประเทศญี่ปุ่นกั็ดีก็โอเจ้าวังประดิษฐ์ ใอ้พีเซขอกว่าจะผียกขึ้นแล้วกันนะอ่ะห่าเออเร็วๆเบานะแต่ว่าไม่ดนักกสดงสาบงฮู้วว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 วนวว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 ็วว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  ความขอให่น,ออนางพี่วันถือเป็นผีนดีใช่ไหมใช่ครับผมเจมาโบ๊น้เนี่น<ด>ยก<ม>็ได้กินโบจะกินเโยโอ้เหืยกนยนีวที่คุพี่เลยคะค้าตาดำเยตัวนุ้ด

Ô oh, thôi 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 กดสาวใสกระสือนะนี่สาวใสกระสือนะดึงนะดึงลงมาโอ้โหนี่เลยค่ะได้ค่ะนี่นั่นคือ F3 ด้วยนะคะแล้วก็ G